สวัสดีค่ะ ฝนซ่าพาตะลอนนะคะ วันนี้เรามาตะลอนส่องเลขเด็ดกันนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะต้องมาตอนกลางคืนนะคะ เรามากันที่พ่อปู่จอมทองค่ะ ที่โรงกระถางยายนานะคะ พ่อปู่จอมทองที่โรงกระถางยายนานะคะ อยู่มานานแล้วนะคะ แล้วก็ที่ยายนาบูชาเพราะว่ามีหมอทักค่ะ แล้วก็ยายนาเห็นไฟผุดขึ้นบริเวณนี้นะคะ เดิมทียายนาไม่ได้ตั้งอยู่ที่นี่หรอกนะคะ ตั้งอยู่ในบ้านค่ะ แล้วก็เอามาไว้ข้างนอกน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะเป็นจุดที่เห็นดวงไฟลอยขึ้น เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจรอบๆกันนะคะว่ามีอะไรหรือเปล่า ที่เดินสำรวจรอบๆเพราะว่าเราดูว่ามีสัตว์มีพิษหรือมีอะไรหรือเปล่าค่ะ ก่อนที่เราจะขอเลขเด็ดนะคะพ่อปู่จอมทองค่ะ งวดที่ผ่านๆมาท่านก็ให้อยู่นะคะ ทั้งลาวส่วนใหญ่จะให้เพื่อนบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาจุดธูปไหว้นะคะ วันนี้เราจะขอแค่จุดเลขธูปอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนค่ะ พอดีว่าวันนี้มาไหว้คนเดียวค่ะ ยายนาไม่ว่าง ติดภารกิจ ก็เตรียมธูปเทียนของว่ายน้ำแล้วก็นมไวตามิล นมแลคตาซอยสินะ เดี๋ยวช่วงระหว่างเตรียมไหว้นะคะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ อาจจะต้องขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางณที่แห่งนี้นะคะ ในการขอมาไหว้ถือเป็นแนวทางนะคะ แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรือไม่ก็ของเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อปู่ท่านชอบให้ของเพื่อนบ้าน มีคนที่ดูแล้วก็แจ้งมานะคะ ว่าจะเป็นของเพื่อนบ้านซะส่วนใหญ่ นี่ค่ะเป็นเลขธูป ได้เลขธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจุดเลขธูปกันแล้วก็ขอ ได้เลขธูปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอจุดก่อนนะคะ ขอเล่าประวัติพ่อปู่จอมทองคร่าวๆนะคะ เนื่องจากว่ายายนา ดูหมอมั้งคะ แล้วก็ทักมาว่ามีพ่อปู่จอมทองเฝ้าอยู่ที่นี่ให้หาร่างท่านมาตั้ง ก็คนที่ตั้งก็คือ ทวดทิม ซึ่งทวดทิมก็คือพ่อของยายนา ก็พ่อของฝนซ่านี่แหละค่ะ คนเดียวกันที่ตั้งให้ มีการไหว้ กราบไหว้กันมาโดยตลอดยายนากราบไหว้มาประมาณ 20-30 ปีแล้วมั้งคะ 30 กว่าปีสิ ส่วน พ่อปู่จอมทองท่านอยู่ที่นี่เหมือนท่านคล้ายๆเป็น ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อะค่ะ เนื่องจากตรงนี้เป็นวัดร้างเก่าแก่ ก็ เฝ้า สมบัติอยู่อะค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีคลังสมบัติอยู่ เต็มไปหมดจากที่เขากล่าวขานมานะคะ เดี๋ยวเรามาส่องเลขค่ะ ยังไม่ปรากฏเลข วันดีคืนดีก็จะมีดวงไฟลอยขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นความเชื่อค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตั้งแต่ย้ายลงมาตั้งข้างล่างซึ่งเป็นจุดที่ พ่อปู่ท่านอยู่ เดิมทีตรงนี้ ยายนาเมื่อก่อนนี้โอ้โหขอใช้เวลาใช้40กว่าปีมั้งคะ40-50 ปียายนาเคยนอนอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วนอนไม่ได้ <laughs> ร้อน ต้องย้ายไปนอนที่อื่นเลยต้องทำบ้าน ย้ายไปนอนที่อื่นตรงนี้ก็ ไม่ได้นอน ค่ะ ก็น่าจะเป็นที่ของท่าน ถ้าได้โชคได้ลาภขึ้นก็จะมาไหว้แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนที่ตั้งของท่านจัดทำใหม่หรืออะไรเงี้ยค่ะ มีคนมาไหว้นะคะ น้องๆในละแวกนี้มาไหว้อยู่เหมือนกัน ขอแล้วก็สมหวังค่ะ เนื่องจากพ่อปู่เป็นคนโบราณนะคะ ในเรื่องของตัวเลขอาจจะไม่นั่นเท่าไหร่ ขึ้นมาแล้วค่ะ 63 เดี๋ยวรออีกเลขหนึ่งนะคะ ด้วยความว่าเป็นคนสมัยก่อนอาจจะไม่รู้หนังสือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขกันนะคะ ขึ้น 3 ตัวแล้วค่ะ เป็นเลข 632 นะคะ เป็นแนวทางนะคะ 632 เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ 632 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ ค่ะ ก็จบคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฝนต้าจะพาไปส่องเลขเด็ดที่ไหนก็กดติดตามไว้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ